ก็สวัสดีเหมือนเดิมครับ วันนี้มีส่งงานประดู่ หนึ่งลำนะครับ เป็นงาน กำคอประดู่ ชุดยิงโรลเลอร์นะครับ สำหรับท่านไหนเข้ามาชมแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ มาดูปีก ปีกจะมีรูโรลเลอร์ให้สองรูนะครับ ขยับออกขยับเข้าได้ ถ้าขยับเข้ารูไหนก็เสริมยาง รูนอกนี้ได้นะครับ ถ้าจะยิงโรลเลอร์เดี่ยวก็ขยับออกมา สุดได้เลยครับ สำหรับสเต็ปลำนี้จะเป็นชักเจ็ดสิบ ปีกโรลเลอร์ ห้าสิบ ทิ้งปลายสามสิบห้าครับ รีดปลายเรียวให้นะครับ ประมาณปลายนิ้วชี้ครับ ลำนี้จะทำเป็นสีเงานะครับ เคลือบเงา ทรงประมาณนี้ครับ ถูกใจท่านไหน ชอบงานทรงนี้งานเรียบๆแบบนี้ก็ จะมีลิงก์เพจ ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าไปสอบถามพูดคุยกันได้ครับ